ไม่ให้คิดลำบากหากยังใกล้ชิดกันโอ แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม จะถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันร้ายเมื่อเธอไม่ได้รักเลย เธอ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผมวันนี้มีเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมอีกนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ คงจะมีสักครั้ง ที่ใจเคลิ้มลอยล่องไป ทำอะไรอะไร ที่มันไม่เคย <laughs> โดนดึง อยากทำเพลงหวานหวาน ฝันกลางวันอยู่เรื่อยเลย ที่ทำฉันได้อย่างนี้โอ้นี่ผมเจอละ แล้วก็คนคนนี้ ก็มีแค่เธอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับผู้ชายอบอุ่นคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับอ๊อฟปองศักดิ์ครับ ผมเบียดบังคุณหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรครับพี่
อยู่ข้างหน้าสักนิดหนึ่งไหมฮะ
อ๋อก็ดีครับพี่
หรือว่าชอบอยู่แต่ข้างหลัง โอ้
แต่เมื่อกี้คือเบียดมากจริงๆตอนที่กำลังจะแทรกตัวออกมารู้สึกเบียดมากพี่ครับ
ตอนนี้ผมเดินไปนี่มีผู้โดยสารบางคน
ครับ
รู้สึกขยง
เขาไม่ได้ขยงเขาหลบนะ
หลบให้ก็หลบให้
เขาหลบให้พี่ไง
เป็นความสุขนะ เป็นความสุขเล็กๆ
เป็นความสุขครับ
เพิ่มเติมรอยยิ้ม อันเนี้ย
นะเป็นกิจกรรมดีๆนะเป็นโครงการดีๆที่ทางนกแอร์มอบให้กับ
ครับ
ผู้โดยสารทุกๆคนนะครับผม
ถูกต้องครับ
ใช่
เป็นไงคุณอ๊อฟได้มีโอกาส บินในไฟล์นี้แล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลง ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกดีใจครับ
ก็หวังว่าจะเติมรอยยิ้มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนลองติดตามกันดูนะครับ
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ นกจุ๋มจิ๋มนะครับ ขอบคุณมากครับ
เธอไม่น่าชื่อจุ๋มจิ๋มได้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ